สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันครับวันนี้ adpok ก็จะมาสอนตั้งค่า Fivem ให้ frame rate สูงๆครับผมที่ประสิทธิภาพเน้น frame rate เลยนะครับลดความสวยงามเนาะในส่วนของเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นสเปคการ์ดจอจะเป็นตัว 4070 นะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับว่าสเปคอื่นๆสเปคที่มันต่ำกว่านี้จะสามารถปรับได้ไหมสามารถเอาแนวทางไปปรับใช้กันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู setting ที่ adpok ปรับกันนะครับ setting นะอ่ะกราฟิกอันนี้ปรับเป็นความละเอียดหน้าจอที่ Full HD นะครับ Full HD เนาะแล้วก็ ในส่วนของ3ขีดนี้นะครับก็แนะนำปรับให้อยู่สักตรงกลางหรือไม่ก็ลดลงมาหน่อยก็ได้ครับตรงเนี้ยเนาะต่อมาในส่วนของ Extend Texture Budget เนี่ยนะครับ แนะนำให้ปรับอยู่ประมาณนี้ผมตรงกลางหรือไม่ก็ลดลงหน่อยนะครับเพราะว่ายิ่งเราปรับเยอะมันก็จะยิ่งกินแรมการ์ดจอนะครับถ้าใครแรมการ์ดจอเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใครแรมการ์ดจอน้อยก็แนะนำให้ปรับ ลดลงนะครับแต่ไม่แนะนำให้ปรับสุดให้มันหายไปหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะไม่เห็นฉาก map ที่โหลดล่วงหน้านะครับแนะนำให้เปิดไว้แต่อย่าปิดนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ยังดีนะครับโอเคต่อมาในส่วนอื่นๆนะครับก็แนะนำให้ปรับเป็น normal นะครับส่วนนี้ปิดเงานะครับปิดเงาเนี่ยก็จะได้ frame rate เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็คือดูเป็นแนวทางได้เลยนะครับอันนี้กด off นะครับแล้วก็ normal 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 ส่วนอันนี้ก็ปิดปิดปิดอ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ frame rate ที่ได้ก็ประมาณ200บวกลบนะครับ เห็นไหมก็ ถือว่าเล่นลื่นเลยนะครับ อันนี้ประเทศ private city เนาะไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นเนี่ยมันจะทำเฟรมได้ถึง200 เฟรมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองเปิดเงาให้ดูนะครับว่า frame rate จะลดลง สักเท่าไหร่normal นะครับจากประมาณ270นี่ครับ ก็อยู่สักประมาณ250 260นะครับก็ลงมาสักประมาณ10-20 เฟรมเนาะ ทีนี้ถ้าใครอยากได้ลื่นกว่านี้นะครับก็สามารถทำได้อีกนะครับก็คือปรับความละเอียดหน้าจอให้มันน้อยลงนะครับจะปิดเงาแล้วล่ะ เนี่ยตอนนี้ adpok ปรับเป็น Full HD นะครับ frame rate ก็อยู่ประมาณสักประมาณ260 270นะครับ เรามาปรับเป็น HD กันบางดีนะครับเพราะว่าถ้าปรับต่ำกว่านี้ รู้สึกว่าภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับนี่ดูตรงนี้นะครับ Advanced Graphic แล้วก็มาดูที่ 1920 x 1080 เราเลื่อนลงมาจริงๆเราค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะก็ได้นะครับ เอาสัก 1,600 คูณ 900 ดูก่อนนะครับโอเคลองดู เคาะ space bar แล้วกด enter ปึ๊บ ปึ๊บ กด full screen ก่อน Enter ปึ๊บนะได้มาแล้วเมื่อกี้เห็นไหม280 เฟรมเห็นปะ280 เฟรมนะครับ ลองดูครับผมอีกรอบนึงลองปรับให้มัน resolution น้อยกว่านี้ล่ะสัก อันนี้คือ1366คูณ768เนี่ยอันนี้ก็คือถือว่าเป็น limit ที่ adpok แนะนำแล้วนะครับมันจะทำให้ ความละเอียดเนี่ยลดลงหน่อยแต่ยังภาพก็ยังดูรู้เรื่องอยู่นะครับลองดูครับกด space bar กด enter เถอะปึ๊บเพิ่มขึ้นมานะครับ290 เฟรมเห็นไหม จากเมื่อกี้เราค่อยๆปรับจาก
ขณะนี้ระบบจะทำการประมวลเทคโนโลยี
260เมื่อกี้เห็น300 เฟรมแล้วนะครับเมื่อกี้300 เฟรม
ครู่อย่าเพิ่งวางหูนะคะ
นี่เห็นไหม ก็จะเล่นลื่นขึ้นนะครับเนี่ยได้200-300 เฟรมเลย ลองปรับดูนะครับ แต่ถ้าใคร CPU Core และ Thread มันน้อยอ่ะเวลาปรับให้ frame rate สูงๆเนี่ย บางที CPU อาจจะวิ่ง 100% นะครับก็ต้องดูด้วยนะเพราะว่าถ้าปรับแบบตรงแล้ว CPU วิ่ง 100% น่ะแสดงว่า CPU เราไม่ไหวแล้วนะครับก็ต้องวางแผนอัปเกรด CPU ไปนะครับเพราะว่าถ้า CPU มัน 100% เนี่ยไม่ว่าเราจะปรับค่าไหนก็ช่างถ้า CPU มัน 100% บางที frame rate มันจะไม่ค่อยวิ่งนะครับก็ลองดูกันด้วยเนาะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแวะขายของกันสักหน่อยนึงแล้วกันใครที่สนใจสั่งประกอบคอมสั่งโน้ตบุ๊กนะครับของชิ้นเป็นมือหนึ่งนะครับประกอบลงวินโดว์ลงโปรแกรมลงเกมพร้อมใช้ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่ลูกค้าสั่งประกอบนะครับนี่
ระบบ
แล้วก็มีแบบแต่งหน้าจอแบบนี้ด้วยนะครับเป็นหน้าจอ IPS
5
คือสามารถแสดงค่าสถานะเครื่องต่างๆเอาเป็นจอที่2ก็ได้นะครับเปลี่ยน wallpaper ก็ได้เดี๋ยวยกตัวอย่างนิดนึงให้ดูแล้วกัน เป็นแบบไหนดีเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ ปึ๊บกด stop เขาก็มีธีมของเขาให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเอาเป็นธีมดราก้อนบอลแล้วกันน่าจะคุ้นเคยกัน นะครับก็เป็นธีมดราก้อนบอลเห็นปะ ก็บอกค่าสถานะค่า CPU อะไรต่างๆบอกหมดเลยนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวป๊อกจะปักตะกร้าไว้แล้วกันเนาะ แล้วก็พวกอุปกรณ์คอมอะไรต่างๆนะครับถ้าสนใจก็ทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับผมจัดสเปคให้ตามงบลงโปรแกรมพร้อมใช้มีปลายทางแล้วก็โน้ตบุ๊กก็มีเช่นกันนะครับอยากได้แบบไหนก็ขอแค่บอกนะครับ adpok จัดให้ได้หมดเลยนะครับครั้งหน้าอยากให้ adpok ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับคอมหรือว่าสอนใช้โปรแกรมยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอก adpok หน่อยนะครับส่วนเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับลองปรับตาม adpok แล้วได้ frame rate ประมาณกี่เฟรมก็คอมเมนต์บอก adpok หน่อยแล้วกันเนาะโอเคครับ adpok ก็อยากรู้สวัสดีครับ
กันนะคะ